Run free and dive into the sky. Hear the wind crying.
สวัสดีเพื่อนๆทุกคน วันนี้ผมกลับมาพูดถึงประวัติศาสตร์ของอเมริกา เกี่ยวกับสงครามกลางเมืองที่ฝ่ายเหนือและฝ่ายใต้ต่อสู้กัน เนื่องจากมีคนร้ายลอบสังหารประธานาธิบดีอับราฮัม ลินคอล์นซึ่งเป็นประธานาธิบดีคนที่ 16 ของสหรัฐอเมริกาทำให้เกิดการลุกฮือ และนำไปสู่สงครามกลางเมืองยาวนานถึง 4 ปี จนกระทั่งฝ่ายหนึ่งชนะ และอีกฝ่ายพ่ายแพ้ หลังจากนั้นจึงมีการเจรจาเปลี่ยนแปลงระบบการปกครองทำให้ประเทศกลับมารวมเป็นหนึ่งเดียวกัน และดำเนินต่อมาจนถึงทุกวันนี้ ซึ่งเรายังคงได้ยินและเรียนรู้เรื่องราวเหล่านี้อยู่เสมอ
เมื่อไรที่เริ่ม เริ่มคศ 1861 1865 สงครามนี้ยาวนาน 4 ปี ทำไมถึงสู้กัน มีหลายสาเหตุ แต่หลักๆมีดังนี้ เรื่องทาส Slavery ภาคเหนือ Union ต้องการยกเลิกการมีทาส ภาคใต้ Confederacy ต้องการรักษาระบบทาสไว้ เพราะเศรษฐกิจของพวกเขาพึ่งพาการทำไร่ฝ้ายและเกษตรกรรมที่ใช้แรงงานทาส เศรษฐกิจและการเมือง ภาคเหนือพัฒนาอุตสาหกรรม เครื่องจักร และระบบเศรษฐกิจใหม่ ภาคใต้พึ่งพาการเกษตร ต้องการอิสระในการควบคุมเศรษฐกิจของตนเอง ไม่อยากให้รัฐบาลกลางเข้ามาแทรกแซง กฎหมายและสิทธิของรัฐ States' Rights ภาคใต้เชื่อว่า รัฐต่างๆ ควรมีอำนาจตัดสินใจของตนเอง ภาคเหนือเชื่อว่ารัฐบาลกลางควรมีอำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศ สงครามเริ่มขึ้นอย่างไร คศ 1860 อับราฮัม ลินคอล์นได้รับเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดี เขาคัดค้านการขยายระบบทาสไปยังดินแดนใหม่ เหตุนี้ทำให้ 11 รัฐทางใต้ แยกตัวออกจากสหรัฐอเมริกา และตั้งประเทศใหม่ชื่อ สมาพันธรัฐอเมริกา หรือ Confederate States สงครามเริ่มขึ้นวันที่ 12 เมษายน คศ 1861 เมื่อฝ่ายสมาพันธรัฐเปิดฉากยิงป้อมฟอร์ตซัมเตอร์ ในรัฐเซาท์แคโรไลนา จำนวนทหารประมาณ ภาคเหนือ Union Army สมัครเข้าร่วมราว 2.1 ถึง 2.2 ล้านคน มีพลังมากกว่า เพราะประชากรและเศรษฐกิจแข็งแกร่ง ภาคใต้ Confederate Army สมัครเข้าร่วมราว 750,000 ถึง 1 ล้านคน แม้น้อยกว่าแต่ก็สู้ได้ยาวนาน เพราะสู้บนดินแดนของตนเอง และมีผู้นำทหารที่เก่ง ผู้เสียชีวิต ประมาณ 620,000 ถึง 750,000 คนเสียชีวิต เป็นสงครามที่มีคนอเมริกันตายมากที่สุดในประวัติศาสตร์ มากกว่าจำนวนที่อเมริกันเสียชีวิตรวมกันในสงครามโลกครั้งที่ 1 และ 2 ถ้านับเฉพาะชาวอเมริกัน พรรคการเมืองสหรัฐในทศวรรษ 1860 พรรคริพับลิกัน ก่อตั้งช่วงคศ 1850 ต่อต้านการขยายระบบทาส อับราฮัม ลินคอล์นเป็นประธานาธิบดีจากพรรคริพับลิกันคนแรก มีฐานเสียงหลักอยู่ภาคเหนือ พรรคเดโมแครตเก่าแก่กว่ามาก เริ่มคศ 1820 แตกออกเป็นสองกลุ่ม เดโมแครตภาคเหนือ บางส่วนยอมให้มีทาสเฉพาะพื้นที่ แต่ไม่ค่อยเป็นเอกภาพ เดโมแครตภาคใต้ สนับสนุนการคงไว้ซึ่งระบบทาส และเป็นผู้นำการแยกตัวของภาคใต้ พรรคเล็กๆอื่นๆ Constitutional Union Party อยากรักษาความสมานฉันท์ต่อต้านการแบ่งแยก ฐานเสียงอยู่ในรัฐชายแดน Whig Party อ่อนแอลงช่วงคศ 1850 หมายคนย้ายไปเข้าร่วมกับ Republican หรือ Constitutional Union สรุป ไม่ได้มีแค่เดโมแครตกับริพับลิกันเท่านั้น
วันสิ้นสุดสงคราม 9 เมษายน คศ 1865 นายพลโรเบิร์ต อี ลี Confederacy ฝ่ายใต้ ยอมจำนนที่ Appomattox Courthouse เวอร์จิเนีย ต่อหน้านายพลยูไลซิส เอส แกรนต์ ยูเนียนฝ่ายเหนือ วันนี้ถือเป็นจุดจบสำคัญที่สุดที่ทำให้สงครามสิ้นสุดลง พวกเขาได้เรียนรู้อะไรจากสงคราม การสูญเสียชีวิตจำนวนมากกว่า 620,000 ถึง 750,000 คน เสียชีวิต ครอบครัวแตกแยก เกษตรกรรมเสียหายหนัก บทเรียนเรื่องการแบ่งแยก การแยกตัวหรือ secession นำไปสู่หายนะใหญ่ ทำให้รัฐบาลกลาง หรือ Federal Government แข็งแกร่งขึ้น และป้องกันไม่ให้รัฐใดประกาศแยกตัวได้อีก การตัดสินใจเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ พวกเขายอมรับว่าระบบทาสไม่ถูกต้อง และต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อยกเลิกทาส การปฏิรูปหลังสงคราม Reconstruction 1865 ถึง 1877 การแก้ไขรัฐธรรมนูญ แก้ไขครั้งที่ 13 1865 ยกเลิกการมีทาสทั่วประเทศ แก้ไขครั้งที่ 14 1868 ให้สิทธิพลเมืองและความคุ้มครองทางกฎหมายอย่างเท่าเทียม แก้ไขครั้งที่ 15 1870 ให้สิทธิเลือกตั้งแก่ผู้ชายผิวดำ การฟื้นฟูภาคใต้ กองทัพฝ่ายเหนือเข้ามาควบคุมเพื่อดูแลการเปลี่ยนแปลง มีการสร้างโครงสร้างพื้นฐาน โรงเรียน และธุรกิจใหม่ๆ ความขัดแย้งที่ยังคงอยู่ คนใต้จำนวนมากไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลง เกิดกลุ่มคูคลักซ์แคลนและความเกลียดชังทางเชื้อชาติยังคงดำรงอยู่ จนถึงปัจจุบัน การแยกตัวไม่เคยเกิดขึ้นอีก เพราะบทเรียนจากสงครามกลางเมืองและกฎหมายใหม่ พรรคริพับลิกันและเดโมแครตยังคงมีอยู่ แต่แนวคิดเปลี่ยนไปจากศตวรรษที่ 19 มาก ความเท่าเทียมทางเชื้อชาติยังเป็นปัญหาที่ต่อเนื่อง แต่สงครามกลางเมืองถือเป็นจุดเริ่มต้น ที่ทำให้อเมริกาเดินหน้าไปสู่เสรีภาพและความเสมอภาคมากขึ้น บทเรียนสำคัญที่สุด การแยกไม่ก่อประโยชน์มีแต่หายนะเท่านั้น การแก้กฎหมายและหันหน้าสู่ความสมานฉันท์คือทางออกที่ยั่งยืน อาวุธสำคัญที่ใช้ในสงคราม อาวุธประจำกาย หรือ infantry weapons muskets และ rifle muskets เช่น Springfield Model 1861 North และ Enfield Rifle Muskets South นำเข้าจากอังกฤษ Carbines เช่น Sharps Carbines ใช้โดยทหารม้า Pistols Colt Army Revolver ปืนใหญ่หรือ Artillery ปืนใหญ่เช่น Napoleon 12 Pounder Parrott Rifle Cannon ใช้ยิงทำลายป้อม ป้องกันแนวรบ และโจมตีจากระยะไกล อาวุธประชิดตัว หรือ Melee Weapons เช่น ดาบทหารม้า Saber และดาบปลายปืน Bayonet กองทัพเรือหรือ Naval Warfare Ironclads
ต่อจากนี้ไป ผมจะพูดถึงชีวิตของอับราฮัม ลินคอล์นตั้งแต่การเกิด การเติบโต จนได้ก้าวเข้าสู่เส้นทางการเมืองและเป็นผู้นำประเทศ และยังจะเล่าถึงบุคคลที่ลอบสังหารเขาว่าเป็นใคร และมีลักษณะอย่างไร
วัยเด็ก เกิด 12 กุมภาพันธ์ คศ 1809 ที่ฮาร์ดินเคาน์ตี้ เคนตักกี้ ปัจจุบันคือลารูเคาน์ตี้ เติบโตในครอบครัวยากจนทำไร่ทำนา พ่อชื่อโทมัส ลินคอล์น แม่ชื่อแนนซี่ แฮงส์ ลินคอล์น เสียชีวิตเมื่ออับราฮัมอายุเพียง 9 ปี ได้รับการศึกษาเพียงเล็กน้อย แต่เขาชอบอ่านหนังสือและเรียนรู้ด้วยตนเอง โดยอ่านพระคัมภีร์ กฎหมาย และประวัติศาสตร์ ชีวิตวัยหนุ่ม ทำงานสารพัดเพื่อยังชีพ เช่นตัดไม้ พายเรือ และขายของ คศ 1830 ครอบครัวย้ายไปอยู่ที่รัฐอิลลินอยส์ เริ่มศึกษาและทำงานเป็นทนายความ จนเป็นที่รู้จักในฐานะนักพูดที่เก่ง และสามารถโน้มน้าวผู้คนได้ดี เข้าสู่การเมือง คศ 1834 ได้รับการเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภานิติบัญญัติรัฐอิลลินอยส์ในนามพรรควิก คศ 1846 ได้รับการเลือกตั้งเข้าสู่สภาคองเกรสสหรัฐหนึ่งสมัย ต่อมากลับไปทำงานทนายความ แต่เริ่มแสดงจุดยืนคัดค้านการขยายระบบทาสไปยังดินแดนใหม่ๆ คำปราศรัยของเขาทำให้เขาเริ่มมีชื่อเสียงในระดับประเทศ ดำรงตำแหน่งประธานาธิบดี คศ 1860 ได้รับเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีสหรัฐคนที่ 16 และเป็นประธานาธิบดีจากพรรครีพับลิกันคนแรก การชนะเลือกตั้งของเขาทำให้รัฐทางใต้ไม่พอใจอย่างรุนแรง จนแยกตัวออกจากสหรัฐ และก่อตั้งสมาพันธรัฐอเมริกา ระหว่างคศ 1861 ถึง 1865 ลินคอล์นเป็นผู้นำประเทศฝ่ากลางสงครามกลางเมือง เพื่อรักษาสหภาพ และผลักดันการเลิกทาส การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ Emancipation Proclamation 1863 ประกาศให้ทาสในดินแดนฝ่ายใต้ที่กำลังสู้รบได้รับอิสรภาพ ทำให้สงครามมีความหมายใหม่ คือจากการต่อสู้เรื่องการแบ่งแยก กลายเป็นการต่อสู้
เมื่ออับราฮัม ลินคอล์นถูกลอบสังหารในปีคศ 1865 รองประธานาธิบดีแอนดรูว์ จอห์นสันจึงขึ้นมาดำรงตำแหน่งประธานาธิบดี เขาดำรงตำแหน่งจนถึงปีคศ 1869 ทำไมถึงเกิดปัญหา จอห์นสันเป็นคนใต้หรือ Southern Democrat ที่ยังคงมีใจเอียงไปทางรัฐทางใต้ที่เคยต่อต้านสหภาพ เขาต้องการทำให้การฟื้นฟูประเทศผ่านไปอย่างรวดเร็ว โดยอนุญาตให้รัฐทางใต้กลับเข้าร่วมสหรัฐ โดยไม่ต้องรับโทษหนัก เขาไม่สนับสนุนการมอบสิทธิพลเมืองให้กับอดีตทาสหรือ freedmen นี่จึงทำให้เกิดความขัดแย้งรุนแรงกับสภาคองเกรส ที่มีพรรครีพับลิกันครองเสียงส่วนใหญ่ หรือกลุ่มที่เรียกว่า Radical Republican ความขัดแย้งใหญ่ จอห์นสันวีโต้หรือวีโต้หลายกฎหมายที่คองเกรสต้องการออกเพื่อช่วยเหลืออดีตทาส เช่น Freedmen's Bureau Act และ Civil Rights Act แต่คองเกรสสามารถล้มวีโต้ของเขาได้และผ่านกฎหมายเหล่านั้นจนสำเร็จ ต่อมาคองเกรสออก Censure of Office Act 1867 ที่ห้ามประธานาธิบดีปลดรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสงคราม โดยไม่ได้รับอนุมัติจากคองเกรส จอห์นสันไม่ทำตาม และปลดเอ็ดวิน สแตนตันออกจากตำแหน่ง ผลลัพธ์ เหตุการณ์นี้ทำให้คองเกรสกล่าวหาว่าจอห์นสันทำผิดกฎหมาย เขาถูกดำเนินการถอดถอนหรือ impeachment สภาผู้แทนราษฎรลงมติถอดถอนเขา แต่เมื่อไปถึงวุฒิสภา ผลการลงคะแนนไม่ถึงเกณฑ์ที่จะปลดเขาออกจากตำแหน่ง ขาดเพียง1คะแนนเสียงทำให้เขายังดำรงตำแหน่งจนหมดวาระ
ความสำคัญ จอห์นสันเป็นประธานาธิบดีคนแรกของสหรัฐที่ถูกถอดถอน นโยบายของเขาทำให้การฟื้นฟูประเทศหรือ Reconstruction ยากลำบาก และยังเพิ่มความขัดแย้งระหว่างเหนือใต้มากขึ้น แม้ว่าแอนดรูว์ จอห์นสันจะขัดแย้งกับคองเกรสและทำให้การฟื้นฟูประเทศมีปัญหา สหรัฐก็ยังเดินหน้าต่อไปได้ เพราะมีปัจจัยดังนี้ 1. การเปลี่ยนผู้นำ ปีคศ 1869 วาระของจอห์นสันสิ้นสุดลง และยูลิซิส เอส แกรนต์ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีคนใหม่ เขามีอำนาจและได้รับความไว้วางใจจากคองเกรส จึงสามารถผลักดันให้การฟื้นฟูประเทศดำเนินต่อไปได้ 2. การแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่ออดีตทาส แก้ไขเพิ่มเติมครั้งที่ 13 1865 ยกเลิกทาส แก้ไขเพิ่มเติมครั้งที่ 14 1868 มอบสัญชาติและความคุ้มครองตามกฎหมายให้ทุกคนที่เกิดในสหรัฐ แก้ไขเพิ่มเติมครั้งที่ 15 1870 ให้สิทธิ์เลือกตั้งแก่ชายผิวดำ นี่เป็นชัยชนะครั้งใหญ่ที่ทำให้สหรัฐมีความยุติธรรมมากขึ้น 3. บทบาทของคองเกรส คองเกรสโดยเฉพาะ Radical Republican เป็นผู้นำหลักในการกำกับ Reconstruction พวกเขาส่งกองทัพยูเนียนไปยังรัฐทางใต้ เพื่อปกป้องสิทธิและความปลอดภัยของอดีตทาส 4. การกลับมาของความเป็นหนึ่งเดียว เมื่อรัฐทางใต้กลับเข้าร่วมสหรัฐอีกครั้ง ก็เริ่มส่งผู้แทนเข้าสู่คองเกรส สิ่งนี้ค่อยๆทำให้ประเทศกลับมาเป็นหนึ่งเดียว ถึงแม้ว่ายังมีปัญหาการเหยียดเชื้อชาติอยู่ 5. ความหมายต่ออนาคต แม้ว่า Reconstruction จะมีความขัดแย้งและไม่ประสบความสำเร็จเต็มที่ สิ้นสุดในปี 1877 แต่ก็ได้วางรากฐานสำคัญเพื่อความเท่าเทียมในสหรัฐ สิ่งนี้นำไปสู่ขบวนการสิทธิพลเมือง หรือ Civil Rights Movement ในทศวรรษ 1950 ถึง 1960 เช่น การต่อสู้ของมาร์ติน ลูเทอร์ คิง จูเนียร์ จับตัวคนที่ลอบสังหารเอบราฮัม ลินคอล์นได้หรือไม่ ได้ จอห์น วิลค์ส บูธ นักแสดงละครเวทีและผู้สนับสนุนฝ่ายสมาพันธรัฐ หรือ Confederacy ได้ลอบสังหารลินคอล์นที่โรงละครฟอร์ด เมื่อวันที่ 14 เมษายน คริสตศักราช 1865 หลังจากนั้นเขาหนีออกไปทันทีและซ่อนตัวอย่างระมัดระวัง รัฐบาลสหรัฐได้เปิดปฏิบัติการล่าตัวครั้งใหญ่ โดยประกาศเงินรางวัล 100,000 ดอลลาร์สำหรับผู้ที่สามารถจับบูธได้ และ 25,000 ดอลลาร์สำหรับผู้สมรู้ร่วมคิด เช่น เฮโรลด์และเซอร์แรต บูธและเดวิดเฮโรลด์หลบหนีไปทางรัฐแมริแลนด์ และได้รับการช่วยเหลือจากแพทย์ชื่อดรซามูเอล มัตที่รักษาขาของบูธ หลังจากนั้นทั้งสองซ่อนตัวอยู่เป็นเวลา 12 วัน จนกระทั่งถูกพบที่ฟาร์มการ์เรตในรัฐเวอร์จิเนีย คืนวันที่ 26 เมษายน กองทัพล้อมบ้านที่บูธหลบอยู่ เขาพยายามต่อสู้และถูกยิงเข้าที่ลำคอ เสียชีวิตในคืนนั้น ดังนั้นบูธถูกยิงเสียชีวิตระหว่างการจับกุมไม่ได้นำตัวขึ้นศาล 2. ผู้สมรู้ร่วมคิดอื่น ๆ เช่น เดวิด เฮโรลด์ ลุยส์ พาเวล จอร์จ แอตเทโรธ และแมรี่ ซูรัต หลังการสอบสวนมีผู้ถูกกล่าวหาหลายคนว่าเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดกับบูธ ได้แก่เดวิด เฮโรลด์ ลุยส์ พาเวล จอร์จ แอตเทโรธ และแมรี่ ซูรัต ทั้งหมดถูกนำขึ้นศาลทหาร หรือ Military Commission และถูกตัดสินประหารชีวิตด้วยการแขวนคอ
ถ้าคุณอยากดูภาพของจอห์น วิลค์ส บูธ ผู้ลอบสังหารประธานาธิบดีอับราฮัม ลินคอล์นมีหลายแหล่งให้เข้าชม ภาพเหล่านี้แสดงให้เห็นชีวิตของเขาในฐานะนักแสดง และแนวคิดต่อต้าน ที่ทำให้เขากลายเป็นบุคคลที่ถูกตราหน้าว่าเป็นอาชญากรในประวัติศาสตร์ 1. Abraham Lincoln Presidential Library and Museum ห้องสมุดและพิพิธภัณฑ์นี้มีภาพถ่ายและภาพวาดมากกว่า 1,500 ชิ้น เกี่ยวกับประธานาธิบดีลินคอล์นและเหตุการณ์หลังจากที่เขาถูกลอบสังหาร บางภาพแสดงถึงจอห์น วิลค์ส บูธและสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับเขา Picturing Lincoln Archive ถ้าคุณอยากดูภาพของจอห์น วิลค์ส บูธและผู้สมรู้ร่วมคิดที่ช่วยลอบสังหารลินคอล์นแหล่งที่ดีที่สุดคือ lincolnconspirators.com เว็บไซต์นี้มีภาพและภาพวาดของจอห์น วิลค์ส บูธและผู้สมรู้ร่วมคิด เช่น แมรี่ สราต ลูอิส พาเวล เดวิด เฮอรอล จอร์จ แอตสราดและไมเคิล โอลาฟเลน Fort Stater National Historic Site พิพิธภัณฑ์นี้มีภาพและภาพวาดของบูธและผู้สมรู้ร่วมคิด รวมถึงภาพตอนที่พวกเขาถูกจับกุมและถูกตัดสินโทษ Library of Congress ห้องสมุดนี้มีภาพและภาพวาดของบูธและผู้สมรู้ร่วมคิด รวมถึงภาพตอนจับกลุ่มและตอนถูกตัดสินโทษ
ใครขึ้นมาดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีต่อจากลินคอล์น หลังลินคอล์นเสียชีวิตในวันที่ 15 เมษายน คริสตศักราช 1865 ตำแหน่งประธานาธิบดีตกเป็นของแอนดรูว์ จอห์นสัน ซึ่งดำรงตำแหน่งรองประธานาธิบดีในขณะนั้น ตามกฎหมายการสืบทอดตำแหน่ง Succession Act 1792 หากประธานาธิบดีและรองประธานาธิบดีเสียชีวิตพร้อมกัน ตำแหน่งจะตกไปที่ประธานวุฒิสภาชั่วคราว หรือ President pro tempore of the Senate ซึ่งในเวลานั้นคือลาฟาเยต ซาบีน ฟอสเตอร์ แห่งคอนเนคติคัต แต่ในความเป็นจริงเหตุการณ์นี้ไม่เกิดขึ้น เพราะแอนดรูว์ จอห์นสันยังมีชีวิตและก้าวขึ้นเป็นประธานาธิบดีทันที 4. แอนดรูว์ จอห์นสัน ประวัติและผลงาน เกิดคริสตศักราช 1808 ที่รัฐนอร์ทแคโรไลนา ตำแหน่งก่อนหน้า ผู้ว่าราชการรัฐ และวุฒิสมาชิกจากรัฐเทนเนสซี รองประธานาธิบดี เริ่มดำรงตำแหน่งปี 1865 ในรัฐบาลลินคอล์น ประธานาธิบดี ปี 1865 ถึง 1869 ประธานาธิบดีลำดับที่ 17 ของสหรัฐ เขาสานต่อแผนการฟื้นฟูประเทศ หรือ Reconstruction ของลินคอล์น เช่น แผน 10%และสนับสนุนการแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งที่ 13 ยกเลิกระบบทาสทั่วประเทศ อย่างไรก็ตามเขาขัดแย้งอย่างรุนแรงกับริพับลิกันหัวรุนแรง เพื่อนๆที่รักทุกท่าน เรื่องราวทางประวัติศาสตร์นี้ยังมีอีกยาวไกล หลังจากนั้นยังมีประธานาธิบดีรุ่นใหม่ๆของอเมริกาที่ขึ้นมาบริหารประเทศต่อมา ซึ่งก็ยังมีปัญหาและความขัดแย้งในหลายๆ เรื่อง แต่ไม่ได้ถึงขั้นรบพุ่งทำสงครามกันอีก มีเพียงการโต้เถียงถกเถียงกันในด้านการบริหารและการเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อยเท่านั้น วันนี้ผมเพียงนำเสนอเฉพาะสาระสำคัญให้พวกเราได้รับฟังกัน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาร่วมฟังอย่างต่อเนื่อง ยังมีเรื่องใหม่ๆอีกที่ผมจะกลับมาเล่าให้ฟัง ขอให้พวกเราทุกคนมีความสุขสดชื่น แล้วพบกันใหม่ครับ